สวัสดีครับทุกคนช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเรามีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันครับโดยเราจะแจกเสื้อฟุตบอลแท้ทุกสิ้นเดือนเพียงแค่คอมเมนต์บนคลิปของเราซึ่งเราจะมอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีด้วยวิธีการสุ่มเลือกจากผู้ที่มาคอมเมนต์บนคลิปของเรากติกาคือเราจะนำคอมเมนต์จากท่านละ1คอมเมนต์ต่อเดือนมาทำการสุ่มรับของรางวัล สวัสดีครับพบกับ OFFSIDE ล้ำหน้าสถานที่ที่จะทำให้คุณได้รู้เรื่องราวฟุตบอลแบบล้ำหน้าหลังจากในคลิปที่แล้วนะครับเราได้พาคุณผู้ชมไปพบกับการรวมเรื่องราวสุดห่ามที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของซลาตัน อิบราฮิโมวิชในคลิปนี้ครับก็ยังคงเป็นเรื่องราวของอิบราฮิโมวิชเหมือนเดิมแต่จะเป็นในแง่มุมที่เขาได้เคยมอบสิ่งดีๆแก่เพื่อนมนุษย์เอาไว้ซึ่งจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นในวันนี้ครับเราจะไปดูเรื่องนี้กันแต่ก่อนที่จะไปดูรบกวนกดติดตามช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ข้อ 1 ครับมอบกำลังใจให้แก่เด็กชายที่เป็นมัสคอตของทีมที่กำลังมีปัญหาในด้านสภาพจิตใจในปี 2019 ครับในช่วงเวลานั้นอิบราฮิโมวิชได้ไปค้าแข่งกับทีม LA Galaxy ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาในเกมวันนั้นครับ LA Galaxy มีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับทีมฮูสตันไดนาโมก็ได้มีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนี้เกิดขึ้นครับในระหว่างที่กำลังอยู่ในอุโมงค์ก่อนจะเดินลงสนามโดยเด็กชายที่เป็นมัสคอตของทีม LA Galaxy ได้ยอมรับกับซลาตันว่าเขากำลังรู้สึกกลัวและกำลังเศร้าอยู่เล็กน้อยเมื่อทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันอิบราฮิโมวิชจึงกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ตอนนี้นายอยู่กับฉันแล้วขณะที่พวกเขาเตรียมที่จะเดินลงสู่สนามนะครับอิบราฮิโมวิชยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเราจะทำมันด้วยกันนายเพียงแค่สนุกกับช่วงเวลานี้พร้อมกันนี้เขายังได้ยื่นธงประจำสโมสรให้เด็กชายเป็นผู้ถือระหว่างเดินลงสู่สนามอีกด้วยหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับคุณแม่ของเด็กชายที่เป็นมัสคอตได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเมื่อไม่นานมานี้เด็กน้อยได้เพิ่งสูญเสียคุณปู่ของเขาไปซึ่งได้ทำให้ลูกชายของเขาต้องทนทุกข์ทรมานและโศกเศร้ากับเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างมาก ข้อที่ 2 ครับบริจาคเงินจำนวน 40,000 ยูโรเพื่อช่วยพาทีมนักกีฬาคนพิการของทีมชาติสวีเดนเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก หนังสือพิมพ์ในประเทศสวีเดนที่มีชื่อว่า Expressen ได้เปิดเผยเรื่องราวที่น่ารักนี้ครับ โดยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2014 ระหว่างอิบราฮิโมวิชกับทีมนักกีฬาคนพิการของทีมชาติสวีเดน เมื่อพวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของผู้พิการได้สำเร็จ แต่จากนั้นก็ได้พบกับปัญหาที่ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับการแข่งขันในรอบสุดท้ายนี้ อันเนื่องมาจากปัญหาในด้านสภาพการเงินของทีมที่ขาดการสนับสนุนที่ดีในตอนแรกสลาตันและเพื่อนร่วมทีมชาติสวีเดนบางคนถูกขอให้บริจาคเสื้อแข่งที่คาดว่าจะสามารถนำไปประมูลเพื่อช่วยกันระดมเงินทุนได้ ซึ่งอันที่จริงแล้วแค่เพียงเขามอบเสื้อของตนเองให้ก็นับว่าได้ช่วยเหลือโครงการนี้แล้ว แต่สลาตันทำมากกว่านั้น สเตฟาน จอห์นสันผู้ช่วยผู้จัดการทีมนักกีฬาคนพิการของทีมชาติสวีเดนบอกกับหนังสือพิมพ์ Expressen ว่าในตอนนั้นเรากำลังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรดี แต่แล้วเมื่อสลาตันเข้ามาถ่ายรูปเขาถามว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ได้บอกจำนวนเงินที่เราต้องใช้ไป โดยตอบกลับเขาผ่านช่องทางการติดต่อในทีมฟุตบอลของสวีเดน ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีของพวกเราสำหรับพวกเราแล้วมันคือของขวัญที่แสนน่าทึ่งโดยอิบราฮิโมวิชได้มอบเงินเป็นจำนวน 350,000 สวีดิชโครนาหรือราว 40,000 ยูโรให้แก่ทีมนักกีฬาคนพิการของทีมชาติสวีเดนไว้เพื่อสำหรับเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม และค่าครองชีพในบราซิลในช่วงระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของผู้พิการที่จัดขึ้นในประเทศบราซิล จอห์นสันยังกล่าวเสริมอีกว่าเฮเลนา เซเกอร์ ภรรยาของสลาตันยังรู้สึกประทับใจถึงขั้นร้องไห้ออกมาเมื่อเขาได้เล่าเรื่องดังกล่าวให้เธอฟัง พวกเขาดูเป็นคนดีทั้งคู่จริงๆ และสลาตันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผู้คนคิดว่าเขาเป็นจริงๆ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อบอุ่นและใจดี พูดได้คำเดียวว่าสำหรับพวกเราแล้วเขาคือฮีโร่ ข้อที่ 3 ครับ เปิดตัวงานระดมทุนเพื่อบรรเทาทุกข์จากไวรัสโคโรนาในอิตาลี เมื่อปี 2020 ในขณะที่โลกต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาดของไวรัสโคโรนา อิตาลีคือหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดในยุโรป จึงทำให้สลาตัน อิบราฮิโมวิช ที่ในขณะนั้นได้ค้าแข้งอยู่กับเอซีมิลาน ได้ตัดสินใจเปิดตัวงานระดมทุนเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลในอิตาลี ในช่วงของการระบาดของโรคโคโรนาไวรัส โดยเขาได้จัดตั้งเพจเพื่อรับบริจาคพร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะบริจาคเงินเป็นจำนวนถึง 100,000 ยูโร เพื่อให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลทางตอนเหนือของอิตาลีที่เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในช่วงเวลานั้น อิบราฮิโมวิชอธิบายบนอินสตาแกรมว่าทำไมเขาถึงตั้งเพจนี้และกระตุ้นให้เพื่อนนักกีฬาช่วยกันบริจาคเพื่อกำจัดไวรัสนี้ออกไป อิตาลีให้อะไรผมมากมายมาโดยตลอด และในช่วงเวลาแบบนี้ผมก็อยากจะตอบแทนประเทศที่ผมรักให้มากกว่านี้ผมเชื่อมั่นในความมีน้ำใจของเพื่อนร่วมงานที่ล้วนแล้วแต่เป็นเหล่านักกีฬามืออาชีพทุกคน รวมไปถึงผู้ที่ต้องการบริจาคเงินรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเล็กน้อยหรือมาก แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคน เพื่อวัตถุประสงค์ของโครงการในการที่จะกำจัดไวรัสนี้ออกไป เมื่อร่วมมือกันพวกเราสามารถช่วยเหลือโรงพยาบาล แพทย์และพยาบาลที่ทำงานกันอย่างไม่เห็นแก่ตัวทุกวัน เพื่อช่วยชีวิตเราจริงๆ และในวันนี้เราคือคนที่ต้องให้กำลังใจพวกเขาบ้าง เงินทั้งหมดที่ได้รับจากเพจนี้จะนำไปบริจาคเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่โรงพยาบาลในมิลาน แบกาโม คาสเตลลันซา และโตริโน ในการที่จะจัดหาเครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล และอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็น โดยหลังจากที่สลาตันได้ก่อตั้งเพจเพื่อรับบริจาคไปได้เพียง 9 ชั่วโมง ก็ได้มีผู้ที่เข้ามาช่วยบริจาค ซึ่งก็สามารถระดมเงินทุนไปได้แล้วกว่า 140,000 ยูโรเลยทีเดียว ข้อที่ 4 ครับ รณรงค์เรื่องการแก้ไขปัญหาจำนวนของผู้ที่มีความอดอยากและผู้หิวโหยกว่า 805 ล้านคนทั่วโลก ในปี 2015 ในระหว่างที่เขาค้าแข้งอยู่กับ PSG เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สนามปาร์คเดแปลงส์รังเหย้าของทีม โดยหลังจากที่เขาทำประตูได้ เขาก็ได้ถอดเสื้อออกเพื่อเฉลิมฉลอง ซึ่งก็เผยให้เห็นร่างกายที่มีรอยสักหนาทึบพร้อมชื่อตัวสะกดมากกว่า 50 ชื่อ ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้คน 805 ล้านคนทั่วโลกที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหยสลาตันได้ร่วมมือกับโครงการอาหารโลกที่เป็นหน่วยงานด้านมนุษยธรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกในการต่อสู้กับความหิวโหย โดยการบริจาคร่างกายหรือแสดงความสามารถผ่านเวทีของเขาเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาด้านความหิวโหย ความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ และความมั่นคงทางอาหารทั่วโลกอย่างเป็นระบบซึ่งนับเป็นเรื่องเร่งด่วนในปัจจุบัน และเป็นส่วนสำคัญในการต่อสู้กับความยากจนขั้นรุนแรงของมนุษยชาติ การเรียกร้องโดยตรงของสลาตันเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องความหิวโหยที่เร่งด่วนนี้ ได้ขยายแนวร่วมในการสนับสนุนปัญหานี้ในวงกว้าง ภาวะทุพโภชนาการและความหิวโหยเป็นต้นตอของปัญหาพื้นฐานในสังคมที่แพร่กระจายไปในหลายๆภูมิภาคทั่วโลกซึ่งไม่เพียงส่งผลกระทบต่อปัจจัยในการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบในด้านอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงการศึกษาหรือความเท่าเทียมทางด้านสุขภาพสลาตันยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าถ้าทำได้ผมจะเขียนชื่อทุกชื่อบนร่างกายแต่ก็มีคนถึง805ล้านคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหยในโลกนี้พร้อมกันนี้เขายังได้ทิ้งท้ายไว้อีกว่ามีผู้คนจำนวน805ล้านคนที่ต้องทนทุกข์จากความหิวโหยทั่วโลกผมอยากให้คุณเห็นพวกเขาผ่านทางผมผมมั่นใจว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาความอดอยากทั่วโลกได้ด้วยการร่วมมือกันสลาตัน อิบราฮิโมวิชข้อที่ 5 ครับความสัมพันธ์กับแม็กซ์เวลล์ อิบราฮิโมวิชมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับแม็กซ์เวลล์แบ็กซ้ายชาวบราซิลเป็นอย่างมากทั้งสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่ได้เริ่มต้นชีวิตค้าแข้งในยุโรปกับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อปี 2001 หลังจากที่สลาตันเพิ่งย้ายมาจากมัลโมในสวีเดนส่วนแม็กซ์เวลล์เพิ่งย้ายมาจากครูเซโรในบราซิลส่วนสาเหตุที่ทำให้ทั้งสองมีความใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างมากเนื่องจากในตอนที่สลาตันได้เซ็นสัญญาอาชีพกับอาแจ็กเป็นครั้งแรกเขาก็มีแม็กซ์เวลล์เป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆรวมไปถึงการได้ใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะเพื่อนร่วมทีมแม้ว่าสลาตันจะได้ย้ายทีมออกไปก่อนในปี 2004 หลังย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสแต่ก็เหลือเชื่อที่เส้นทางการค้าแข้งของทั้งสองคนก็ยังมีที่วนเวียนมาพบกันอีกต่อจากนั้นเริ่มจากที่อินเตอร์มิลานในปี 2006 ถึง 2009 บาร์เซโลนาในปี 2009 ก่อนที่ในปี 2012 จะได้พบกันอีกครั้งที่สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงแม็กซ์เวลล์กล่าวถึงความสัมพันธ์ของเขาสองคนว่าเราทั้งคู่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังเป็นเด็กมากๆแต่ตอนนี้ผ่านมาเกือบ 20 ปีเราทั้งสองคนต่างมีครอบครัวและเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครอบครัวของเราภรรยาและลูกๆต่างเป็นเพื่อนกันทั้งหมดความผูกพันระหว่างผมกับเขาจะคงอยู่ไปตลอดแม้เราจะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วทั้งคู่ผมมั่นใจเลยอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นการยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งคู่ก็คือเมื่อเวลาที่สลาตันถูกถามถึงทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลที่เขาเคยเล่นร่วมมาด้วยกันนั้นเขาก็มักจะเลือกแม็กซ์เวลล์ให้ติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยมของเขาอยู่เสมอๆอีกด้วยข้อที่ 6 ครับเคยมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง สลาตันเคยมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองใช้ชื่อแบรนด์ว่า A to Z ซึ่งนอกจากเสื้อผ้าแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่นน้ำหอมจำหน่ายอีกด้วย การผลิตเริ่มต้นในปี 2016 และคาดหวังที่จะได้รับเสียงตอบรับจากในเรื่องภาพลักษณ์และความนิยมในตัวกองหน้าสวีดิชรายนี้ แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้ จนต้องปิดกิจการลงไปเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมาหลังจากที่ขาดทุนหนักถึง 18 ล้านเหรียญสหรัฐ และทั้งหมดที่กล่าวไปก็คือ 6 เรื่องราวที่ซลาตัน อิบราฮิโมวิชได้เคยมอบสิ่งดีๆให้แก่เพื่อนมนุษย์เอาไว้สำหรับวันนี้ครับ ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม และฝากกดติดตามช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเราด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรา พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ